วันนี้เราจะมารีวิวราอูล การ์เซีย โดยตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ครับกลางรุก สี่ ดาวครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ถนัดเท้าขวาครับผม
นี่ครับผมเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งนะฮะในเกมรุกเลยทั้งหน้าเป้าหน้าต่ำกลางรุกซ้ายขวานะฮะค่าพลังครับผม เก้าสิบสี่ฮะเก้าสิบ นี่จ่ายบอลสั้นบอลยาวนะฮะจบสกอร์ แปดสิบหก ใช้หัว เก้าสิบ เลยนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูที่ทางด้านของ speed ครับนี่จะช้าไปหน่อยครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วยิงแรงนะฮะกระโดดได้ร่างกายได้นะฮะ stamina น้อยฮะแล้วก็มาดูที่ skill ครับผมนี่ครับผมมีทางด้านของใช้หัวฮะ one touch ก็มีครับจ่ายสั้นแล้วก็ซ้ายก้อยก็มีครับผมนี่ฮะ skill โอเคครับแล้วก็เอ่อ
ดูในเกมกันเลยครับผม นี่ครับผมเรามาดูจังหวะของราอูล การ์เซียครับ นี่พลิกครับผมแล้วจ่ายไปอาโน ทำไมครับอาโนเปิดหลอดม่วงครับราอูล การ์เซียดีติดเซฟครับยิงด้วยขวาจังหวะนี้ราอูล การ์เซียทำไงฮะเติมขึ้นมาแล้วล็อกซ้ายครับผมโอ้โห โดนโคพาเมอร์ฮะใบแดงเรียบร้อยเลยฮะโคพาเมอร์ ครับนี่ฮะราอูล การ์เซียราอูล การ์เซียจ่ายไป ติดเทียโกซิลวาจังหวะนี้ราอูล การ์เซีย มาพาบอลขึ้นมาฮะแล้วทะลุช่องมาตรงนี้บาเทนยิงโอ้โหเสาครับแล้ววิ่งไปซ้ำจะได้หรือเปล่าราอูล การ์เซียยังไม่ได้ครับจังหวะนี้มาแล้วทะลุมายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหราอูล การ์เซียซัดด้วยซ้ายไป ราอูล การ์เซียล็อกบาร์ขอซ้ายอีกทีครับโอ้โหอันนี้ไม่ตกกรอบครับราอูล การ์เซียพาบอลขึ้นมาแล้วจ่ายไปด้วยซ้ายซอนฮึงมินเอาบอลลงได้แล้วซอนปั่นลูกดีโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหมาลาอูกาเซียยิง ทักทายไปหน่อยอะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับราอูล การ์เซีย